สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆ มาลุยห้อง จะเรียกว่าตู้เสื้อผ้าพี่ภาได้ไหม จะเรียกได้ไหม เพราะว่า พี่ภาใช้ทั้งห้องเลยนะคะ สำหรับเก็บเสื้อผ้าของพี่ภานะคะ มันเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกมันมีตู้อยู่ตรงนั้นนะคะ พี่ภาก็เลยให้คุณสามีเขารื้อออกให้นะคะ เพราะว่ามันไม่พอเก็บจริงๆค่ะ แล้วก็ให้แขวนตั้งแขวนอย่างนี้ให้พี่ภาเลยนะคะ ทุกคน เพื่อจะได้สะดวกแล้วก็เดินเข้ามาแล้วพี่ภาก็สามารถหยิบได้เลยค่ะ เมื่อก่อนเป็นห้องลูกสาวนะคะ เป็นห้องลูกสาวแล้วก็ พี่ภาก็พอลูกสาวเขาไปซื้อบ้านนะคะเขาก็ย้ายออกไปนะคะ ย้ายออกไปแล้ว ห้องนี้มันก็ว่างอยู่เฉยๆนะคะ พี่ภาก็ เอาเสื้อผ้านะคะ มาแฝนเอาไว้ ตอนแรกๆก็เอามากระเป๋าก่อนนะคะ พวกกระเป๋าถือพวกอะไรนี่นะคะ พี่ภาก็จะเอามาแฝนไว้ก่อน จะมาหาที่แฝนไว้อย่างนี้นะคะ พอแฝนไปแฝนไปแล้วมันไม่มีที่จะแฝนแล้วค่ะ มันไม่มีที่จะแฝนละ พี่ภาก็เริ่ม เอามาคล้อง <laughs> เอามาคล้องตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราแฝนไว้นานๆนะคะ จริงๆบ้านมันก็ในบ้านมันก็ไม่ค่อยมีฝุ่นนะคะ แต่ถ้าเราแฝนไว้นานๆ เราไม่ได้มาดูแลนะคะ มันก็จะเลอะเทอะพี่ภาก็เลย เริ่ม เอาโน่นมาเอานี่มานะคะ ทุกคนตอนนี้มันก็เลยเต็มอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตอนนี้พี่ภาก็ได้ยึดครองที่ห้องนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าของพี่ภาไปโดยปริญญานะคะ พี่ภาไม่ทราบเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่ภาลอง พี่ภาก็ทำไม่ค่อยเป็นนะเดี๋ยวนะคะ ลองขยายดูสิคะ คงจะขยายไม่ได้แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆแล้วพี่ภาก็ไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นมานะคะ ลินกับหน้าต่างนะคะ เอาโทรศัพท์เอียงไว้ตรงหน้าต่างนะคะ ทุกคน อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อย่างสมมติเสื้อกันหนาวอย่างนี้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่หนาวนะคะ เราก็จะเก็บมาไว้ข้างในก่อน เสื้อแจ็คเก็ต พวกนี้เหมือนกันนะคะ มันยังไม่ อากาศมัน ตอนนี้เรายังใช้ summer อยู่นะคะ เราก็ เอามาเก็บไว้ก่อนนะคะ มันจะได้ ส่วนพวกเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเราก็เอามาแขวนไว้ด้วยกันนะคะ มันจะได้เวลาเราหาจะมาใส่นะคะ เราก็จะหาง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มันจะมีเสื้อผ้าที่พี่ภาจะขนออกกลับ เมืองไทยเวลาที่พี่ภากลับไป นะคะ เหมือนเสื้อผ้าพี่ภานี่เวลาพี่ภาเบื่อแล้ว นะคะ ไม่อยากใส่แล้ว พี่ภาก็จะเอาไปเมืองไทยแล้วก็เอาไปถามว่าใคร ชอบใครใส่ได้ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะ พี่ภาก็จะเอาไปฝากนะคะ พี่ภาจะไม่เอาไปแล้วก็ ไปให้เลยนะคะ พี่ภาต้องถามเขาว่า เขายินดีไหมนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยว เขาเกิดไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาว่าเราได้นะคะ แต่ เสื้อผ้าที่ใส่ที่นี่มันไม่ค่อยมีแดดนะคะ มันก็เลยยังอยู่ในสภาพที่ ยังโอเคอยู่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเช้าพี่ภาก็เข้ามารองเท้าซื้อให้ลูกนะคะ ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ แล้วแกก็ไม่ ตอนซื้อให้นะคะ แกก็บอกว่าแกอยากได้อยากได้นะคะ พอเรา ซื้อมาให้แล้ว แกพอก็มาเห็นของจริงแล้วสั่งออนไลน์นะคะ พอแกมาเห็นของจริงแล้วแกไม่ค่อยชอบนะคะ แกก็ไม่ใส่ให้พี่ภา มันก็อยู่พี่ภาก็เสียดายนะคะ เนี่ย มันเล็กกว่าเท้าพี่ภาไปนิดนึงนะคะ ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ แต่พี่ภาจะรอดูก่อนว่า บางทีอ่ะพี่ภาชอบเอาของออกไปขายนะคะ ของที่ไม่ใช้แล้ว อย่างน้อยเราได้เงินคืนมาสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะเพื่อนๆ ดีกว่าเราเอาไปโยนทิ้งเฉยๆนะคะ พี่ภาเป็นคนรู้จักว่า เงินทองมันเป็นของยากนะคะ เป็นของหายากนะคะ พี่ภาก็ นี่ค่ะ เก็บเอาไว้ ใหม่ๆดีๆอย่างนี้นะคะ ก็เก็บเอาไว้ ดูของพี่ภานะคะ พี่ภายังเก็บไว้ของลูกพี่ภาตั้งแต่น้องนิกกี้เล็กๆนะคะ พี่ภาก็ยังเก็บเอาไว้มีเยอะเลยนะคะ เป็นตุ๊กตา เอาไว้ให้เขาดูว่าตอนโตๆแล้ว ขนาดชุด overgrow นะคะ ชุดของลูกนะคะ เด็กๆอยู่พี่ภาก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังเก็บรักษาเอาไว้ ยังตัดใจไม่ได้ลูกชายก็บอกแม่ น้องเจมส์เขาไปเห็นเมื่อวานนี้นะคะเขาบอกแม่ เอาทิ้งไปเถอะแม่ พี่ภาก็บอกแม่พยายามจะทิ้งหลายครั้งแล้วลูกเอ้ยแม่ทิ้งไม่ได้นะคะ มันมีค่าทางใจนะคะ ทุกคนมันไม่มีค่าทางเงินตราหรอกค่ะ แต่มันมีค่าทางใจนะคะ ของอะไรที่เกี่ยวกับลูกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีค่าทางใจ นี่ดู อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของลูกสาวนะคะเคยซื้อให้เขาไม่ใช้แล้วเขาก็ พอวันหนึ่งเขาก็เอามาโยนทิ้งแผลเอาไว้ตรงนี้ให้เราเนี่ยอันนี้เป็นกระเป๋าพวกใส่ อันนี้เป็นกระเป๋าที่ใส่แล็ปท็อปสะพายนะคะแกก็วางไว้ข้างบนจนฝุ่นเกาะนะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะจัดการเอาไปทำความสะอาดแล้วก็เอาไปเก็บไว้หรือไม่ก็เอาไปขายทิ้งนะคะ มันขายได้ทั้งหมดนะคะ เราไม่ต้องคิดว่ามันเป็นของเก่าแล้วคงขายไม่ได้อะไร ไม่ใช่นะคะ ทุกคนยังขายได้นะคะ พี่ภามีรองเท้าใหม่ๆเยอะเลยนะคะ ยังซื้อมาเพราะความถูกนะคะ ทุกคน ซื้อมาแล้วก็ อันนี้พี่ภาจะซื้อมาเวลาเอาไว้ใช้เวลาพี่ภาไป holiday ค่ะ ไป holiday ไปเที่ยวไปอะไรพอเราใช้แล้ว พอเราใช้เสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องขนกลับบ้านทิ้งไปเลย แล้วมันทำให้เราไม่หนักด้วยนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่นี้นะคือคะเพื่อนๆนะคะพี่ภาเนี่ย พี่ภาจะซื้อมา แล้วตัวนี้จะใส่กับ เลกกินสีขาวๆมันก็เข้ากันนะคะ อันนี้ใส่กับเลกกินสีดำๆได้นะคะ มันก็เลยมีหลายสีนะคะทุกคน แต่ถ้าพี่ภา เอาไปใส่กล่องเอาไว้ เราก็จะมองไม่เห็นพี่ภาก็เลยจะมาใช้วิธี ผูกติดกันนะคะ แล้วก็จะแขวนไว้ตรงรองเท้านะคะ ก็ลูกก็ น้องนิกกี้ตอนนี้ใส่เบอร์เดียวกับคุณแม่ได้แล้วนะคะ ก็จะใส่ได้ <coughs> ก็เลยจะมีรองเท้า โลพเลตรงนี้นะคะ หนูมานั่งอยู่ในนี้ให้แม่นะลูกนะ นั่งอยู่ในนี้ให้แม่ เกะกะ ส่วน ตอนนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะเป็นกล้องที่ส่องดู ดาวของลูกชายนะคะมันจะตั้งขึ้นสูงได้ตรงนี้มันเป็นหน้าต่างแล้วก็โล่งๆเขาก็จะ <coughs> มันเยอะจริงๆนะคะเพื่อนๆ ที่มันเยอะๆอย่างนี้นะคะเพราะว่าลูกชายพี่ภาเขา ดึงของที่เขาไม่ใช้ออกมาแล้วเขาเก็บ เขาบอกว่าแล้วเวลาที่ เขาไม่อยู่แม่จะได้ใช้ห้อง ของเขาเวลามีเพื่อนมีอะไรมาพักเนี้ย <coughs> แต่ก็ไม่มีใครไปพัก ช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะคะ อันนี้จะเป็น กล่องไปไหนเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องดูดไอน้ำ นะคะเวลาที่หน้าหนาวนะคะหน้าหนาวตรงกระจกถ้ามันมีไอเกาะตอนเช้านะคะอันนี้ก็จะดูดตีดนะคะดูดไอน้ำเข้าไปในนี้นะคะแล้วพอมันเต็มเราก็เอาไปเททิ้งนะคะทุกคน อยู่เมืองหนาวเราก็ มีของเมืองหนาวแต่เอาไปบ้านเราไม่ได้ค่ะไม่มีประโยชน์นะคะ ไม่มีประโยชน์เมืองไทยนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะเพราะว่า บ้านพี่ภาเป็น double glaze นะคะมันไม่ค่อยมี smoke มันไม่ค่อย <coughs> มีอะไรแต่ตอนที่เราไปเห็นเขาขายนะมันเหมือนจะดีนะมันเหมือนจะดีนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ซื้อมาหยิบมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เอามารกบ้านเปล่าๆอย่างที่ว่านะคะมารกบ้านเปล่าๆไม่มีประโยชน์หลุดตรงอะไรเลย พี่ภาก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ มันจะได้ไม่เกะกะนะคะทุกคน พาต้องคอยจ้องเวลานะคะว่า เวลาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะไปลงไปเตรียมตัวไม่ทันนะคะอุ้ยยังเหลือเวลาเยอะนะคะทุกคน นี่ก็ จะให้เพื่อนๆ <laughs> เห็นความรกของห้องพี่ภานะคะ เพื่อนๆค่ะ มันไม่มีอะไรปิดบังนะคะ คือ พี่ภาน่ะเวลากลับไปบ้านนะคะ ลูกๆพี่ภาเขาก็ จะไม่ค่อยเอาเสื้อผ้าไปเยอะนะคะ เวลาไป holiday นะคะ ก็จะเอาไปนิดๆพี่ภาก็เลยจะ พอพี่ภาไปพี่ภาก็จะได้ขนเอาเสื้อผ้าเก่านะคะ เอาไปแจกนะคะ ไปแจกให้ อุ้ยบางทีเขา คนเขาต้องการนะคะเขาก็ดีใจนะคะ ทุกคน เขาก็ดีใจได้ เราได้ของไปให้เขานะคะ เสียเวลาเรานิดนึงตอนเราลงเครื่องนะคะ เราต้องไปขนของอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกๆคุณสามีเขาก็ อึดอัดใจกับเรานะคะ ว่าเราทำไมต้องขนไปทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาต้อง ยกหนักๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่พี่ภาก็บอกเหตุผลกับเขา ว่า เราเอาไปเราก็เอาไปแบ่งๆให้คนที่เขาต้องการคนที่เขาไม่มีนะคะ เพื่อช่วยเขาประหยัด เพื่อให้เขาประหยัดรายจ่ายนะคะ ใส่ไปทำสวนทำไร่อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แกก็เลยตอนนี้แกโอเค พอถึงเวลาแกจะ ไปคว้าเอากระเป๋าอัน เก่าๆที่ว่า เวลามันหนักๆเนี่ย พนักงานที่สนามบินนะคะเขาจะไม่ค่อยปราณีปราศัยเพราะมันหนักใช่ไหมคะเขาก็จับแล้วก็โยนแรงๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเอากระเป๋าดีไปนะคะ ทุกคนเอากระเป๋า <coughs> ที่มัน ทนทานกับการโยนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เราก็จะเอาไปแล้วก็เขาก็ โยนเราก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้านะคะ ทุกคน ค่ะมีพวกกางเกง ขาสั้นอะไรของลูกๆนะคะ เราก็เก็บเอาไปแล้วก็ เราก็ดูว่าคนไหน ที่ว่าไซส์อะไรที่เขาพอใส่ได้กับเด็กกับอะไรที่ตอนนี้เด็กๆเขาก็โตกันหมดเลยนะคะ แถวบ้านก็ คนที่พี่ภาเคยเอาไปให้เขา ก็เขาก็จะโตมารุ่นๆกับน้องเจมส์น้องนิกนี่แหละค่ะ พอเขาโตมาเขาก็ยัง เอาไปใส่ได้นะคะ ทุกคนเขาก็ยังเอาไปใส่ได้ เอาไปใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่า ไซส์พอๆกันนะคะ เพื่อนๆ ก่อนนะคะ นี่พี่ภารู้เลยว่าไม้แขวนพี่ภาเริ่มจะหมดละ ขอโทษนะจ๊ะตุ๊กตาน้อยเอ๋ย ร่วงลงไปอีกแล้วนะคะ ไหนล่ะ ไปวางไว้ตรงไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้พี่ภาไม้แขวนเสื้อแบบไปวางไว้ตรงไหน ไม่พอ ต้องหามาเพิ่มอีกละ ซื้อมาเพิ่มอีกสักนิดนึง โอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ มันง่ายค่ะแบบนี้ เดินเข้ามาแล้วก็มาหยิบเอาของไปใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันสะดวกสบายไง โอเคนะคะเพื่อนๆ ทั้งรกทั้งสะดวกนะคะ รกด้วยสะดวกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นพวกยีนนะคะ พวกผ้ายีนจะไปทางนู้นนะคะ แล้วก็หนาว อันนู้นจะเป็นพวกหนาๆ พวกแจ็คเก็ต พวกอะไร พวกเสื้อตอน winter นะคะ พวกหน้าหนาวเลยนะคะ ทางนู้น ส่วนทางนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก summer นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ภาก็เก็บพวกผ้า summer เนี่ย เปลี่ยนกันเอาไปไว้ข้างในนะคะ แล้วก็เอาพวกนี้เข้าไปไว้ข้างในนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยใส่นะคะ เวลาช่วงหน้าหนาวมานะคะ ทุกคน ก็เพื่อนๆขอโทษนะคะ ตอนนี้มีการแขวน อันนี้คือเพิ่งใส่ไปงานมาแล้วก็ยังไม่ได้เก็บเข้าที่เข้าทางนะคะ ทุกคน ก็ยังแขวนอยู่ อันนี้พูดตรงๆไม่อายเลยนะคะ ห้องหนึ่งเต็มๆเลยนะคะ แล้วเมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ คุณสามีก็เข้าไปทาสีข้างใน ไปเติมสีข้างใน เพราะสีมันบางๆ แกก็ขนของพี่ภาออกมาเพื่อนๆ ค่อยๆหลับตาแล้วค่อยๆเปิดตาทีละนิดนะคะ ว่าเขาทำยังไงกับของพี่ภา เพื่อนๆดูนะคะ <laughs> อาย นี่ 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 แกเอามากองไว้ตรงนี้ นี่ เพื่อนๆดูมุมนี้นะคะ แกเอาออกมากองไว้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ใครที่เข้ามาติดตามชมให้พี่ภานะคะ ก็มาดูความรกของพี่ภา ชีวิตพี่ภาไม่มีอะไรปิดบังนะคะ เปิดโล่งให้เห็นทั้งหมดนะคะ เปิดให้เห็นทั้งหมด ไม่มีอะไรปิดบัง <coughs> ก็ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมตรงนี้เลยนะคะว่า ไม่มีตู้เสื้อผ้า เดินเข้ามาเลยค่ะ ห้องหนึ่งเต็มๆเลย ก็อันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าพวก summer นะคะ ที่ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะคะสองแถวนี้สองแถวนี้ พวกข้างในก็จะเป็นพวก winter นะคะ พวกไม่ได้ขายนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ขาย <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกยีนพวกอะไรอย่างนี้นะคะพี่ภาก็ <coughs> จะแยกกันมานะคะ ไม่ค่อยเรียบร้อยค่ะพี่ภาเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ <coughs> สมัยนี้นะคะ ไม่มีคนดูทีวี น่าสงสารไหมคะ ไม่มีคนดูเลยค่ะ พี่ภาสมัยก่อนน่ะ มันเด็กๆก็ดูทีวี แล้วก็เล่นกงเล่นเกมก็จะมีเครื่องต่างหาก แล้วก็จูนเข้าไปในทีวีใช่ไหมคะ ไปเล่น แต่ตอนนี้อ่ะเขาเล่นในคอมพิวเตอร์อย่างเดียวมันใช้ได้สารพัดเลยค่ะ ก็ทีวีทุกห้องนะคะ ข้างล่าง ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นทั้งสามห้องแล้วก็ห้องครัวนะคะ มีทีวีอยู่สี่เครื่องนะคะ แล้วก็ส่วนข้างบนก็มีกันทุกห้องแต่ไม่มีใครเปิดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องเก่าของลูกสาวนะคะ ก็มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เสียดายมากค่ะ เสียดายมาก แต่มีหลายๆคนบอกว่าถ้าเราขนไปประเทศไทยนะคะ electric ไฟที่ใช้มันไม่เท่ากันไปแล้วเดี๋ยวมันก็ใช้ไม่ได้นะคะทำให้เครื่องมันเสียก็เลยพี่ภาก็ตอนแรกๆว่า เอ๊ะหรือว่าเราจะเหมาเป็นเที่ยวแล้วก็ให้เขาเอาไปเยอะๆเลยเอาไปให้ญาติพี่น้องเรา คุณสามีบอกว่าคุณไปซื้อแจกเลยดีกว่า เพราะว่าไปก็ใช้ไม่ได้นะคะ พี่ภาก็เลยเชื่อเขา <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนพี่ภาตอนที่พี่ภา ตอนนี้อะไรก็เป็นคลิปไปหมดค่ะแม้แต่พี่ภาเข้ามาจัดนะคะ เอาเสื้อผ้าที่ซักเอามาเข้ามาแขวนนะคะ พี่ภาก็เอาเพื่อนๆเข้ามาด้วย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ